สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวกันแดดของศรีจันทร์ตัวนี้กันเลยนะคะ ศรีจันทร์ Solution Acne Care Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวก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 ตัวนี้นะคะเป็นกันแดดสุดที่เหมาะกับคนที่เป็นสิวนะคะ ช่วยปกป้องผิวจากรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี เนื้อบางเบา เกลี่ยง่าย ช่วยควบคุมความมันนะคะ แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะนะ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูเนื้อของเขากันเลยนะคะ เนื้อของเขานะคะจะเป็นเนื้อครีมที่มีความบางเบานะคะ แล้วก็เกลี่ยง่าย เนื้อจะออกสีขาวนะคะ แต่ว่าพอไปเกลี่ยแล้วอ่ะสีจะกลืนไปกับผิวเลยนะคะ แล้วก็ไม่ทิ้งความเหนอะหนะไว้ที่ผิวด้วยนะ ก็เดี๋ยวมาดูสภาพผิวก่อนใช้ของเรากันก่อนนะคะ สภาพผิวในช่วงนี้ของเรานะคะ ก็จะมีพวกรอยแดงรอยดำจากสิวนะคะ แล้วก็ผิวขาดความชุ่มชื้นนะ แล้วก็มีสิวอุดตันด้วย แล้วก็มีสิวอักเสบด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวเรามาลองลงที่ผิวกันเลยนะคะ อย่างที่บอกไปนะว่าเนื้อค่อนข้างเกลี่ยง่ายบางเบานะคะ ทาไปแล้วให้ความรู้สึกช่วยให้ผิวชุ่มชื้นขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะ ไม่แน่ใจนะคะว่าจะมีน้ำหอมกับแอลกอฮอล์ไหมนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ทาเสร็จแล้วหนึ่งฝั่งก็จะได้ผิวประมาณนี้เลยนะ รู้สึกว่าเบาสบายผิวนะคะ แล้วก็ไม่เหนอะหนะไม่ระคายเคืองผิวของเราเลยนะคะ แล้วก็ให้ความรู้สึกชุ่มชื้นขึ้นด้วยนะ เทียบกับอีกฝั่งคือผิวดูแห้งๆนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองลงอีกฝั่งหนึ่งกันเลยนะ ลงเสร็จแล้วก็จะได้ผิวประมาณนี้เลยนะคะ บริเวณที่เป็นสิวอักเสบอะส่วนตัวแล้วเราไม่ได้รู้สึกว่ามีอาการระคายเคืองสิวที่เราเป็นอยู่เลยนะ แล้วก็ไม่มีการเป็นคราบหรือว่าเป็นขุยบริเวณสิวเลยด้วยนะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ก็พอซูมดูผิวใกล้ๆนะคะ ก็จะเห็นได้เลยนะว่าไม่มีการเป็นคราบหรือว่าเป็นขุยบริเวณไรผมขนคิ้วหรือว่าบริเวณหนวดของเราด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะลองลงแป้งฝุ่นไปด้วยนะคะหนึ่งฝั่งนะ แป้งตัวนี้นะคะไม่ได้มีส่วนที่ช่วยในเรื่องของการคุมมันหรืออะไรเลยนะ เป็นแป้งเฉยๆเลยนะ พอลงแป้งไปแล้วก็จะได้ผิวประมาณนี้นะ รู้สึกว่าฝั่งที่ลงจะมีความแมตต์ขึ้นมาแบบนี้เลยนะ แล้วก็ไม่ได้เป็นคราบขาวด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะ ก็เดี๋ยวจะเอาไปทดสอบให้ดูด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเรากลับมาเจอกันอีกทีนะสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ผิวของเราก็ผ่านมาแล้วประมาณเจ็ดชั่วโมงด้วยกันแล้วนะคะ ก็อย่างที่เห็นเลยนะว่าผิวมีความมันนะคะ แล้วก็ผิวฝั่งที่เราลงแป้งไว้เนี่ย ตอนนี้แป้งได้หลุดออกไปหมดแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูผิวใกล้ๆกันเนาะว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะ นอกจากความมันนะคะ ก็รู้สึกว่าผิวยังสวยอยู่นะ ยังให้ผิวที่มีความสวยอยู่นะคะ แล้วก็พอซูมดูใกล้ๆก็ไม่มีการเป็นคราบขาวหรือว่าเป็นขุยทิ้งไว้ที่ผิวของเราเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีคราบขาวติดอยู่บริเวณไรผมขนคิ้วหรือว่าบริเวณหนวดของเราด้วยนะ แล้วก็ไม่มีอาการระคายเคืองสิวที่เราเป็นอยู่ด้วยนะคะ ส่วนตัวแล้วค่อนข้างชอบเลยนะ ก็เดี๋ยวเรามาลองซับมันดูกันนะคะ ว่าจะมีความมันขนาดไหนนะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะ ว่าผิวของเราในช่วงนี้มันค่อนข้างผสมเนาะ ก็จะมีทั้งมันแล้วก็แห้งเลยนะคะ แล้วก็มีผิวขาดน้ำด้วยนะ ซับความมันออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยนะ ผิวหลังจากซับความมันแล้วนะคะ รู้สึกว่ายังให้ผิวที่ดูสวยอยู่นะ แล้วก็ไม่ drop เลยนะคะ แล้วก็ไม่มีการทิ้งคราบขาวหรือว่าเป็นขุยไว้เลยนะ ส่วนในเรื่องของการกันน้ำกันเหงื่อนะคะ ก็จะไม่ได้ช่วยกันน้ำกันเหงื่อขนาดนั้นนะ สรุปในเรื่องของสิวนะ เป็นสิวอยู่รู้สึกว่าใช้ได้นะคะ ไม่ได้รู้สึกว่ามีอาการระคายเคืองสิวที่เป็นอยู่เลยนะ ในเรื่องของการคุมมันรู้สึกว่ากลางๆนะคะ ส่วนตัวค่อนข้างชอบเนื้อเลยนะคะ เพราะว่ามันบางเบานะคะ แล้วก็ไม่เหนอะหนะผิวของเราด้วยนะคะ แล้วก็ไม่เป็นคราบไม่เป็นขุยด้วยนะคะ ก็สำหรับกันแดดตัวนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะคะ แล้วไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย